เฮ้ย ทุกคน มาลุ้นกันนะครับ กด แลกได้แล้วครับถลุงแร่ได้แล้วนะครับทุกคนเข้ามาได้เลย เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับใครสนใจที่จะเติมเกม Yulgang Global นะครับทางเรามีร้านจอนชาวไร่ให้บริการถูกสะดวกและปลอดภัยการันตีโดยช่องผมเลยนะครับที่สำคัญนะครับมีเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายอย่างเช่นเกม เอ สาม Still Alive Gunship Battle Crypto Conflict เมีย โฟร์ Seven Knights และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเพียงแค่ท่านผู้ชมคลิกลิงก์ใต้คลิปด้านล่างมีทั้งเพจ ไลน์ เบอร์โทรสามช่องทางเลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะครับผม ก็สวัสดีครับทุกคนผมโทเค็นติกนะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Yulgang Global กันนะครับวันนี้นะครับก็ผมก็จะเจอปัญหาอย่างหนึ่งคือเข้าเกมไม่ได้เลยนะฮะตรงนี้นะครับน่าจะเกิดจากทางเกมนะได้มีการอัปเดตเกี่ยวกับพวกระบบป้องกันบอทเข้ามานะครับผมอย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยนะครับเวลาเราเข้าเกมเขาจะให้ใส่รหัสนะครับคล้ายๆเกม อาร์ โอ เอส หรือ Rise of Star นะ ตรงนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์กันสักนิดนึงนะตรงนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเซิร์ฟเวอร์ ที่ผมอ่าคิดว่ามันน่าจะสะดวกต่อทุกคนเนาะ อ่าอย่างอย่าง อี ยู นะฮะอย่าง อี ยู เนี่ยเวลามันจะอยู่ที่ รีเซิร์ฟเวอร์จะอยู่ที่ สิบโมงใช่ไหมครับ อย่างเซิร์ฟเอเชียนะครับเวลารีเนี่ยอาจะอยู่ที่ตอนตีห้าใช่ไหมครับ ผมจะหาเวลาที่มันคำนวณกันง่ายๆดีกว่านะเราจะได้ไม่งงนะครับเอาแบบว่าอีกฝั่งหนึ่งของเราเลยนะครับอย่างอเมริกาใช่ไหมอ่าอย่างอเมริกาเนี่ยมันอยู่ เอ็น เอ นะครับเราก็บวกลบไปเลยสิบสองนะครับผมอย่างเรานะครับอย่างเอเชียเปิดตีห้า reset ตีห้าใช่ไหมอันนี้เขาจะ reset ห้าโมงเย็นอะไรประมาณนี้นะเราจะได้คำนวณกันง่ายๆเนาะก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าจะอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนนะหรือจะอยู่โซนยุโรปก็ได้ไม่ผิดนะครับเดี๋ยวก็คำนวณกันดีๆนะจะอยู่เวลารีอยู่ที่ สิบโมงเช้านะครับผม ก็ประมาณนี้นะอ่าแล้วส่วนพวกกิจกรรมต่างๆนะครับมันจะอยู่ช่วงเวลาถ้าอยู่เอเชียเนี่ย อ่าจุดยุดน่ะอ่าเขาจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่มใช่ไหมครับส่วนอันนี้ก็จะกลายเป็น เอ็น เอ จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดโมงถึงห้าโมงเช้า ก็ลองคำนวณกันดูนะครับว่าเราชอบอยู่ตรงไหนยังไงนะครับโอเคประมาณนี้ก่อนละกันอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าเกมกันเลยนะครับว่าวันนี้จะเข้าง่ายหรือเปล่าตอนนี้เขียวหมดเลยนะเออมีมีแดงๆอยู่ด้วยนะก็วันๆอยู่เหมือนกันโอเคเดี๋ยวผมขอเข้าไปที่ เซิร์ฟ เอ็น เอ อ่ะเห็นไหมครับทุกคน มันจะขึ้นเป็นรหัสป้องกันบอทนะเอาง่ายคือน่าจะพูดกันง่ายๆนะเอาไว้ป้องกันบอทอะไรนะเออทุกคนก็พิมพ์ให้ถูกต้องนะกว่าจะเข้ามาได้นะครับผม อ่าโอเคนะครับ เราก็เข้ามาได้สักทีแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าทางเกมเนี่ยตอนนี้ได้มีการอัปเดตอะไรเข้ามาเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมีการอาจจะได้ earn เหรียญได้แล้วด้วยก็ได้นะครับ ทุกคนนะครับ หลายคนยังมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเชื่อมกระเป๋า wallet อยู่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำใหม่กันเลยแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ earn ได้แล้วหรือ earn ไม่ได้เนี่ย ให้ทุกคนนะครับ สมมติคนที่ใช้โปรแกรมจำลองเนี่ยในคอมเนี่ยให้ทุกคนนะต้องโหลด WEMIX Wallet มาก่อนนะ โหลดเสร็จแล้วให้ทุกคนล็อกอินผ่านอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ใน Wallet ของเรานะครับผมล็อกอินจบแล้ว ให้ทุกคนนะครับเข้าเกมมานะครับ พอเข้าเกมแล้วเนี่ยไอ้เจ้า WEMIX Wallet เนี่ยมันก็มีอ่ารหัสของเราอยู่แล้วในอ่า อ่าโปรแกรมจำลองใช่ไหมพอเราเปิดโปรแกรมนี้มาเราสามารถเชื่อมต่อกระเป๋าได้เลยนะอ่าพอเรากดที่ผลิตเนี่ยถ้ามันไม่เชื่อมต่อเลยให้เรากดคลิกเชื่อมต่อทีหนึ่งนะครับ มันจะเชื่อมต่อได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ บางคนยังตอบไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวผมขอทดสอบในการ ทำการถลุงแร่แล้วกันนะครับ ให้เป็นเหรียญ ที จี นะครับ ตอนนี้เขาแก้ไขหรือยังเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พร้อมๆกันเลย เฮ้ย ทุกคน มาลุ้นกันนะครับ กด แลกได้แล้วครับถลุงแร่ได้แล้วนะครับ ทุกคนเข้ามาได้เลย นะ โอเค เรียบร้อยเข้ามาแล้ว ตอนนี้เขาแก้ไขทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คุ้มกับที่เรารอมันนานนะ ตั้งแต่เช้าเข้าไม่ได้ ตอนนี้เขาก็แก้เรื่องอาจจะช่วยเรื่องบอทได้พอสมควรเนาะ แล้วก็เรื่องการถลุงแร่ก็ถลุงได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องไปล็อกอินผ่าน iPhone ให้เหนื่อยแล้วนะครับทุกคน แล้วตอนนี้เกมน่าจะเข้ากันง่ายแล้วด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกันนะครับ ตอนนี้ โอเคแล้วกันนะครับ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ ก็เดี๋ยวผมก็จะขอรีบเก็บเลเวลกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผม อ่า ยังไงก็ตามนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา อย่าลืมนะครับ เรื่องกดโหลดกระเป๋า WEMIX ตรงนี้นะฮะ ให้ทุกคนโหลดด้วยนะครับผมโหลดก่อนแล้วค่อยโหลด อ่า แล้วค่อยเปิดเกมมานะครับ มันถึงจะเข้าได้นะฮะทุกคน โอเคนะครับ ไงผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะ พอดีต้องรีบไปเก็บเลเวลก่อนนะครับ เนื่องจากเลเวลหกสิบนะฮะ มันสามารถขุดแร่ได้อย่างมหาศาลเลยนะครับผมก็ต้องรีบจริงๆนะครับผม ชั่วโมงหนึ่งเป็นแสนเลยนะฮะ ก็โอเคแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ